ครับผมเสร็จเรียบร้อยลงไปครับ งานชั่วโมง เข้ามาตรงนี้ทั้งหมด 7 ชั่วโมงครับ มาตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายครับ นี่ก็เที่ยงแล้วครับผม ของวันใหม่ งาน 7 ชั่วโมงครับ ทางเขามาตีนภูครับพี่น้อง ลำบากแน่ ผมเห็นผู้รับเหมาครับผม ผู้รับเหมารถแมคโครนะครับ บางคนครับเห็นลงคลิปมา <laughs> บอกว่าทำงานชั่วโมงละ 1,500 รถแมคโคร 200 นะ ชั่วโมงละ 1,500 โอ้โห พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด เพิ่นคือเฮ็ดได้ครับ ผมก็มีอยู่นะ ซานี่ก็ได้ ก็นี่แหละจั่งหนึ่งครับพี่น้อง การขนย้าย การเข้าสู่หน้างานนะครับ มันก็บ่แม่นว่าแนวเฮ็ดง่ายๆครับ ลำบากเติบอยู่ครับ ราคาถูกคักหลายก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ สวบซาบ สวบซาบครับ คนเป็นมีแมคโครนำกัน การที่เพิ่นเว้าแล้วลงในคลิปมาจั่งซั้นเนี่ย มันผลกระทบเบิดนะครับ ผลกระทบถึงเจ้าอื่นที่เพิ่นรักษาราคาไว้อยู่นะครับ พื้นที่อื่นที่เขารักษาราคาไว้อยู่ มันกะ ผู้เพิ่นรักษาราคาของชั่วโมง 2,000 2,500 3,000 นะครับ ก็มีนะครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่มันก็บ่เท่ากันเนาะ เพิ่นเว้าลงสื่อจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาเจ้ารักษาราคาไว้จั่งซั้นได้อยู่นั่น เกิดความลังเลนะครับ เกิดความลังเลว่า เอ้ย ชั่วโมงทำงานรถแมคโครมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาตามความเป็นจริงนะครับ ที่ราคากลางๆเลยก็คือ 2,500 นะครับ ชั่วโมงหนึ่ง ราคากลางๆที่อยู่ได้เลยนะครับ ของการทำงานของรถแมคโครนี่ครับ
เฮ็ดได้ เฮ็ดบ่ได้ดอก ขาด มันก็บ่เหลือแล้ว 1,500 พะนะ
ก็คือคันสมมุติว่าเพิ่นจ้างไปให้ขุดอยู่จัก 20 มื้อจั่งซี้ ชั่วโมงละ 1,500 เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้อยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าถามว่าคันชั่วโมงละ 1,500 ให้มาแก่ลากไปหั่นเฮ็ดให้แหน่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
เฮ็ดหรอก
มันเฮ็ดบ่ได้เด้ครับ รถแมคโครนี่เฮ็ดบ่ได้ครับ
แต่รถน้อยเขาก็เท่าใดแล้ว
รถแมคโคร 200 นะครับ เฮ็ดบ่ได้ อย่างของเฮานี่เฮ็ดบ่ได้เลยครับ
ตั้งแต่รถน้อยเขาก็1,500ไปแล้ว
ผมเฮ็ดบ่ได้เลย
1,500 1,800
ลากย้ายเข้ามานี่ก็ลำบากพอแรงแล้ว มาเฮ็ด3 ชั่วโมงจั่งซี้3 ชั่วโมงก็ได้เท่าใดชั่วโมง1,500 4,500แม่นบ่
อันน้ำมันเบิดแล้ว
4,500ก็ค่าน้ำมันก็เบิดแล้วครับค่าลูกน้องก็เบิดแล้ว
อืม
มันก็บ่เหลือหยังแหล้ว
เพิ่นเฮ็ดได้เนาะเพิ่นมีเงินเพิ่นมีทุนเนาะ เพิ่นบ่เอาหยังเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เฮ็ดให้การกุศลบ่
ทำการกุศล
มันก็จะใช่
ผมเน้นปริมาณครับ ปริมาณ
ปริมาณก็ได้แต่ปริมาณแหล้วคุณภาพมันก็บ่ได้แล้ว
เฮ็ดหลายๆ
เอามาถึงหน้างานต่อไปครับ ดากเข้ามาเลย บอกให้กัปตันล้นถอยดากผ้านี่เข้ามาเลยครับ ตรงไหนไม่ชันมากลงมาเลยกัปตันล้นเลย เลยไปเลย เบ้ย <laughs> ถอยพาขี่ไถ <laughs> แจ๋วเลยครับ
โอ้ใส่ร่มดิโลกละ
ฮะ
ใส่ร่มบ่
แม่นครับ ถุงลม ระบบถุงลมหลัง
เฮ็ดง่ายบ่ล่ะหม่องอัน
ไหน
มีขี้หินหลายบ่
ไว้แกนคือหยัง
ฮะ
<laughs> แกน
ได้หลายเติบบ่
ก็ได้ซ้ำ5 ชั่วโมงแล้วมันนั่นแก่นเนาะ
ขี้หินหลาย
แต่ว่าหม่องข้างๆกัน2 ชั่วโมงได้บักหลายวะ <laughs> หม่องข้างกันมันมีน้ำเนาะ
ได้ มันเป็นสาเก่าเด้บ่แม่นติ
มันเป็นสาเก่ามันซุ่มเด้มันจกง่ายเนาะ
นั่นอีกแท่งเอา
โอ้ผักหวานกำลังสิ
โอ้ยเห็น
โอ้ยคือเอาอันนี้มาคุมมันเนาะหรือมันมักจั่งซี้
มันบ่แม่นเด้พี่เลี้ยงมันเด้นี่
โอ้มันมักจั่งซี้บ่
มัน
คันบ่มีนี่สิตายแม่นบ่นี่
แม่น มันนี่พี่เลี้ยงเลี้ยมไปไหมเลี้ยมไปเกียงแม่นี่ พุ่นต้นนึงพุ่นของใหญ่
จั่งสิแกงจั่งใดเลยบ่มีแนวแกงคือเก่าหั่นตั่ว
พี่สาวนั่นล่ะมัน
ก็สิมา
นี่เด้สาป่าเนาะ
<laughs>
เงี้ยก็ทื่นลงไปเลยแม่น
พุ่นละล้น
มดแดง
ย่างไปต้นอีทึกพุ่นน่ะ
เดี๋ยว
ซื้อตัวนี้สิ
งัดกอไผ่นี่ลงได้เลยนี่
ครับ
กอไผ่เอาไปว่างมาหันรถนี่ ยู่เพียงมันจักน้อยแล้วก็เอาออกรถ มันเกะกะว่าจักเอามาปลูกเฮ็ดอิหยัง จมให้เจ้าของอยู่
<laughs>
ยู่เพียงมันนี่จักน้อยแล้วก็ งัดออกไปเอาไปไว้แก่ทั้งนั้นก็ได้ ย่างอ้อมไปทั้งนั้นมาข้าม ขั้นแท่นี่ไปรถกับข้ามขั้นแท่นั่นก็ย่างไปนี่กกลำ
เอาก็ ไปนี่เลยบ่ได้ติข้ามซุนี่เลยบ่ได้บ่
ฮะ มันตัวข้าตัวนี้ติ
บ่มันไปได้อยู่หมอบแขนลงกันไปโลดแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ทัน โคมลงก็ได้กันน่ะ
เออ
โคมลงมันหักลงมานี่ได้บ่ ว่าแต่แย่มันติดจังหน้า บ่ได้ปะ
ย่างลอดไปโลดแล้วเนาะนี่ไหม ครับ
อันมันเสี่ยงกันเขาบอกรถ ก็สิได้ตัดออก
ครับงานนี้งานแป๊บๆครับผม งานแป๊บๆลงมาอัด ห้อยหัวครับคันแท่หน้าให้ย่ายครับ หนูจ๋อครับ คันแท่หัวครับ นี่ครับเสียงหอน เสียงหอนตัวเดิน เปลี่ยนเผาเรายังบ่ทันหายครับนะ น่าจะเป็นที่ลูกปืนครับลูกปืนมันผอม ลูกปืนตัว เฟืองจักรวาลครับ มันผอมแต่ว่าถามว่าเป็นไรไหม มันไม่เป็นไรครับมันก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ารื้อออกดูวันนั้นก็ สำรวจดูแล้วครับ ย้ายออกครับ ก่อนฝนสิมา ไปอีกหน้างานใหม่ครับทีนี้ นี่จ็อบครับ ของคุณพ่อเรา บอกว่าก่อนสิย้ายไปมาเฮ็ดนี่ให้พ่อแหน่เด้อว่าซั่น จักคราวแหน่พะนะ